โอ้ยขี้แล้ว
ไซส์นี้วิ่งรถได้ประมาณ 60,000 ครับ
อร่อยไหมอร่อยไหมขวัญ อร่อยปะ ฮะอร่อยปะ
มานั่งตรงนี้เลยค่ะ
นี่เพิ่งนั่ง
มันจะขี้ค่ะ ไม่เอา
โอ้ยขี้แล้วดีแล้วนี่ไหม
นั่นไง นั่นไง
ตัวเท่าไหร่อะครับ ราคาไซส์นี้วิ่งรถได้ประมาณ 60,000 ครับ ซึ่งต้องทำผมหน้าม้าเลยนะครับเลยแบบ
อาบน้ำด้วยลงมาเลย
พี่พึ่งจุ๊บอีกรอบได้ไหม
ใหม่ ถ้ามา
จุ๊บเลย
5-6 ปีเนี่ยเปลี่ยน เป็นพี่ครับ
น่ารัก
รัชดาตัดเล็บค่ะ เนี่ย เพิ่งเคยเห็นเนี่ยมาตัดเล็บครั้งแรกในชีวิตแต่งผิวด้านใน ถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นเนี่ยหนูเรามองอย่างเงี้ยกำลังคิดว่าแบบว่าคุณลุงกำลังแบบว่าขูดมะพร้าวอยู่นะ
ผิวขาวๆเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนคุณลุงขูดมะพร้าวอยู่อะคะเอ๊ะคุณลุงทำอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยสปาครับสปา ที่ยังเหลือแค่ทาน้ำยาแต่งเล็บนะไม่ได้ครบ
ใช่ใช่ มันเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บครับ
มีเสียวไหมคะ
ต้องใช้ความชำนาญนะครับแล้วก็ระมัดระวัง ขัดก่อนแล้วก็ใช้ตัวด้านสีเหลืองดึงรั้งให้ตะปูเลื่อน
อันนี้ก็จะตัดปลายของตะปูที่แบบใส่เกลือ